น้องเหมียว น้องเหมียวข้างนอกนั่นเป็น เป็นแม่นะครับ เป็นตัวแม่เขา เป็นตัวแม่เขาเลยนะ แต่ว่า ตัวลูกอยู่ในบ้านนะ ตัวแม่นั่งมองตัวแม่ไม่เข้า เขาจะไม่ให้จับก็เลย เนี่ย ตัวลูกก็เรียกนี่ครับ เรียกให้แม่เข้ามา ทำไมหนู ทำไม ทำไม ทำไมเอ่ย เรียกแม่เข้ามาบ้าน เรียกแม่เข้าบ้าน เรียกแม่เข้าบ้านนู่นนะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเรียก แม่เขาจะอยู่นั่นนั่นแหละ ข้างนอกเป็นแม่เขา
โอ้รีบกินใหญ่เลยหิวแหละ
เหมือนมองน้ำไหล เห็นน้ำไหลจ้อง โอ้ พระเอก พระเอกมองกล้อง พระเอกพระเอก สีสวยนะสีสวย ไปไหนมาครับ ไปไหนมาหนู อ๋อไปเที่ยวมาอีกแล้ว อืมชอบเที่ยว หนูชอบเที่ยว เอา แมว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 หืม เผชิญหน้าเผชิญหน้า อืมยายเหี่ยวมาทำไมเอ่ยอ๋อ ก็เลย แมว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  หืมนอนเก๊กเขาอือบ้านข่อยเด้เนี่ยจะมาอย่าง เอาไปจอยไปจอย
ไง เขาก็เลยไม่มาไง
อืม
มาสิมานี่แล้ว มา
นอนอยู่ในบ้านแต่เฝ้าสาวๆสาวๆอยู่ข้างนอกหันไปอีกมองกล้องอืม พระเอกมองกล้องพระเอกเฝ้าสาวๆพระเอก หิวใช่ไหมหนู หิวไหม หิวหรือยังเอ่ยหิวยังหิวยัง แม่แอลแม่แอล แม่แอล มาแล้วก็หิวแล้ว หิวแล้วอ๋อ นอนรออืมนอนก่อนโอ้ชุบชุบอะไรเนี่ย